สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมบ้านเมืองคนญี่ปุ่นของเมือง Yokkaichi นะคะ ที่อยู่ในจังหวัด Mie นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสาวแซ่บมีเวลาในการต่อรถไฟนะคะ อยู่ประมาณ 30 นาที ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมเมืองดีกว่านะ ด้านหลังสาวแซ่บก็คือสถานีรถไฟ Yokkaichi จังหวัด Mie นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆนะที่คิดว่านักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่รู้จักกันมากนักนะ วันนี้เรามีโอกาสได้มาที่เมืองนี้ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าบ้านเมืองคนญี่ปุ่นเขาเป็นยังไง ชุมชนที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสถานีรถไฟชื่อว่า Yokkaichi Station นะคะ ของรถไฟสายคินเทสึไลน์นะ ก็สะดวกมากมายอันนี้เป็นบริเวณสถานีเขาก็จะมีห้างอยู่ด้านในนะคะ นี่และอันนี้อบลุงทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
นี่เป็นเหมือนแบบ มีเหตุด่วนเหตุร้ายอะมากดตรงนี้ได้นะ
อ๋อ SOS แล้วเขาก็จะไปดังที่สถานีตำรวจเลยนะคะ
อืม ใช่ รู้สึกตรงนี้จะมีลำโพงด้วยนะสื่อสารกับตำรวจได้ด้วย
King Q Button อ๋อ เป็นลำโพงนะคะที่เอาไว้สื่อสารกับคุณตำรวจ
อืม สุดยอดเลย
แล้วก็ปุ่มอันนี้นะ ในภาษาอังกฤษเขาเรียก SOS ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า King Q Button นะคะ แล้วก็จะมีไฟวิ่งว่อนะคะ ตรงนี้ก็เป็นปาจิงโกะนะ ถนนอันเนี้ยตอนกลางคืนเมื่อคืนเดินมาแบบเงียบมาก แต่ว่าก็ค่อนข้างคึกคักนะคะ นี่จะเห็นป้าย เขาเขียนว่า Welcome Yokkaichi นะคะ มีนาฬิกาบอกเวลาตอนนี้ 10 โมง 10 นาที เป็นช่วงเวลาเช้านะคะ <coughs> ก็ อันนี้ทางเดินก็ทำดีมากเลยนะ เขาก็จะมีไฟ เพราะว่าเมื่อคืนเรามาเนี่ย มันก็มีไฟ <laughs> ให้ตลอดเวลานะ ส่วนทางเดินสำหรับผู้พิการเนาะ นี่บลิกสีเหลืองก็อยู่ทางด้านขวามือนะ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม ก็คือบริเวณนั้นเลยนะคะ ก็เป็นเมืองที่ เมืองใหม่ไหมไม่รู้ แต่เราอะเพิ่งมาใหม่ เราก็เลยมีความรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับเมืองนี้นะคะ คุณเม่นคะ เมือง Yokkaichi เนี่ยค่ะเขาอยู่ตรงไหนของ
อืม
Mie
อยู่ใกล้กับนาโกย่าครับผมอยู่ข้างบนของ Mie เลยครับผม
อ๋อ
ฮะ จะสามารถเดินทางจากนาโกย่ามาได้ไม่นานครับไม่เกิน30นาทีครับ
อ๋อ เพื่อนๆสามารถรวบทริปกับนาโกย่าได้เลยนะ เพราะว่าก็แวะมาที่เมืองนี้ก็ได้ ซึ่งเมืองนี้ก็ใกล้ๆกับ ที่จุดชมไฟเนาะ นาบานะโนซาโตะ เราก็สามารถไปได้ อันนี้จะให้ดูนะคะ เขามีมาสคอตนะ อิจิบังไก เป็นรูปคล้ายๆ อิคิวซังอะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร โอ้คุณจะพูดอะไรคะ
อ๋อไม่จะบอกว่าที่เนี่ย เขาบอกว่าคุณเม่นบอกว่า บริษัทคินเทสเสือ เป็นทรัพย์สินเอ้ยเป็นเจ้าของทรัพย์สินอะเยอะแยะเลยตั้งแต่อาคารสำนักงาน เนี่ยเหมือนปาจิงโกะคิงอันนี้ก็น่าจะใช่ของเขาหรือเปล่าเหมือนจะชื่อเดียวกับเขาเลยเนาะ เอามาล้อแบบเป็นชื่อคิงอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยแล้วตรงนี้ก็มีโรงแรมใช่ไหม
ใช่
โรงแรมหลายที่เลยนะ
ก็มีโรงแรม
เหมือนเป็นย่านของบริษัทนี้ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นย่านของคินเทสึนะคะ
อืม
อันนี้เราก็มองเห็นรถไฟวิ่งนะ ในระหว่างเมื่อสักครู่นี้ที่อบลุงพูดเพื่อนๆก็คงจะเห็นรถไฟวิ่งไปวิ่งมานะคะ
อ๋อนี่ไง ก็มีเขียนเลยนะว่าเป็นคิงเทสึยกกะอิจิ เหมือนชื่อย่านเลยนะ เหมือนเป็นเจ้าของเลย
ตรงไหนหรอ
เนี่ย ว่านะคินเทสึยกกะอิจิ
อ๋อ JR คิ
เอกิ
คิตะ
คิตะ เอ็น
เป็น อันนี้คือชื่อสาขาของ Family Mart นะคะ ย่านนี้เขาก็เลยเรียกว่ากินเจสึโยกะอิจิ JR น่าจะเป็นสถานีรถไฟแหละ ชื่อสาขาสถานีรถไฟโยกะอิจิ
ใช่ครับ ชื่อสถานีรถไฟครับ
อาจจะไม่ใช่ชื่อย่าน ชื่อย่านเขาก็ชื่อ <laughs> ตามถนนหนทาง ด้วยความที่ถนนเส้นนี้มันเป็นอิจิบังไกใช่ไหมคะ เขาก็จะมีพวกร้านอิซากายะเยอะแยะมากมายนะ ดังนั้นเนี่ยระหว่างทางเราก็จะเห็นโคมไฟประดับนะ แบบนี้ที่ไซตามะแถวบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยมี <laughs> ก็เลยตื่นตาตื่นใจ
คือ
เขาซ่อมแซม อ๋อสูบบุหรี่
บุรี
จริงเหรอ
เขาซ่อมอยู่ใช่ไหม ซ่อมอยู่ใช้ไม่ได้แล้ว
นี่คือ
ซ่อมอยู่
smoking room นะคะ ห้องเล็กมาก แต่เขาซ่อมอยู่ ก็เลยเข้าไปไม่ได้นะคะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศร้านอิซากายะในยามเช้านะคะ จะเห็นว่าถึงแม้ป้าย อ๋อ ป้ายตรงนี้เขาห้ามจอด จักรยาน แต่ก็มีคนจอด เขาก็มีระบุเวลานะคะ กลิ่นอายของบ้านเมืองเนี้ยมันก็จะแตกต่างกับที่เราเคยเห็นเนาะ
นี่ดู
อันหยัง
มันมีความเสื่อมโทรมอยู่เหมือนกันนะขยงขยะอะไรเงี้ย ไม่น่าจะ
เราไม่ค่อยเห็นแบบนี้มากนักเท่าไหร่นะคะ ในหลายๆคลิปที่เรานำเสนอ อันนี้เป็นพื้นที่ว่างที่รกร้างที่ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าอยู่ใจกลางเมืองนะ ก็ มีตามภาพที่เราเห็น อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้กับถนนที่มีร้านพวกอิซากายะนะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นสภาพตามนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า รอบๆบริเวณนี้เขาก็มีเป็นพวกอพาร์ตเมนต์เนาะที่พักอาศัยเนี่ยเป็นตึกสูงๆอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็เป็นตึกใหม่ๆเหมือนกัน
ใช่แถวนี้เป็นย่านกลางคืนคาราโอเกะอะไรเงี้ยนะอิซากายะ ก็เลยเช้าๆแบบเนี้ยนี่เพิ่ง10 โมงกว่ามันก็ยังไม่เปิด
ใช่ ก็จะดูซบเซาเหงาหงอยนิดนึงนะคะ
อืม อันนี้เป็นหมูของโยกาอิจิใช่ไหมชื่อดังใช่ปะ
อันนี้ใช่ อันนี้นะคะ ชื่อว่าทงเตกินะคะ เป็นเมนูท้องถิ่นของเมืองโยกาอิจิ แล้วก็จังหวัด Mie เขาบอกว่ามีตำนานมาจากแบบหนุ่มโรงงานนะคะ เป็นเมนูที่กินง่ายทำง่าย แล้วก็อิ่ม ด้วยเสน่ห์ของเขาก็คือเขาจะหั่นหมูเป็นเหมือนนิ้วมือ แต่ว่าไม่ขาดจากกัน อันเนี้ยสาวแซ่บว่าอุ้งได้ชิมแล้วอร่อยดีนะคะ
ฮงเต
โฮงเทกิใช่ อารมณ์คล้ายๆหมูสเต็กอะ
ฮงเนชิ
นะคะ สเต็กหมูประมาณนั้น ก็ถ้ามาย่านนี้ก็ต้องมาชิมเมนูนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในถนน กลางคืนแต่เรามาเดินกลางวัน นี่ให้เพื่อนๆดู ใครที่ชอบติดตามงานฝาท่อนะคะ ที่เมืองนี้เขาก็มีฝาท่อน่ารักน่ารักนะ เป็นหมีแพนด้ากับหมีโคอาล่า
มีความจีน
ใช่ นี่นะคะ สาวแซ่บก็ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อย เก็บไว้เป็นที่ระทึกนะคะ สองหมี ฝาท่อสองหมีนะคะ อันนี้หนึ่งหมู <laughs> เป็นฝาท่อ double หมีและ double หมู
ใครบอกว่า พื้นที่อะไรญี่ปุ่นไม่มี เนี่ยมันก็มีแตกร้าวมีอะไร
ใช่ ก็เป็นธรรมดา
ความเสื่อมโทรมอยู่นะ
คิดว่าแต่ละเมืองอ่ะเขาก็มีงบประมาณเนาะแตกต่างกัน นี่นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นซากอะไรสักอย่าง
นี่ก็มีขยะด้วยนะ
เป็นธรรมดาเรามาเดินย่านกลางคืนนะแต่เรามาเดินกลางวันไง
แต่ว่า ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ ถ้าไปที่นาโกย่า
ถ้าไปที่ไหนนะ ถ้าไปที่นาโกย่า
นาโกย่า จะเจอ
เยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ เหมือนเราเคยลงคลิปหรือยังไม่รู้นะเดี๋ยวไว้ดูให้ นี่มันย่านกลางคืนนะ
ใช่ ย่านกลางคืน
เมื่อกี้คุณแม่เขาพูดถึงเรื่องของคำว่า stamina
สตามิน่าคืออะไร
เพราะว่า stamina เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นบ่อยๆว่าญี่ปุ่นเอาคำนี้ไปใช้รวมกับเมนู แล้วก็อาหารอะไรพวกเนี้ย
เมนูอะไร
คือ มันหมายถึงกินแล้ว ไม่ใช่อดทนนะแต่ว่ากินแล้วให้แข็งแรง
อ๋อ
บางทีจะเห็นไหมสตามิน่าทาโร่สตามิน่าบุฟเฟ่สตามิน่า
อา อะฮะ
กิวนิกุอะไรเงี้ย
ความหมายคือถึกนั่นเอง
แข็งแรง
แข็งแรงบึกบึนนะคะ
กินแล้วแบบร่างกายแข็งแรงบึกบึน
แข็งแรงบึกบึน
ก็ เราก็จะพบบ่อยๆนะคำว่าสตามิน่า
อือหือ
นี่ก็เป็น
อันนี้เป็นปาจิงโกะ
ปาจิงโกะนะ
จะเห็นว่าย่านนี้ปาจิงโกะเยอะนะ
อ่า
<coughs> นี่เขาเข้ามาเล่นกันตั้งแต่เช้าเลย หรือว่าเล่นเล่นกันตั้งแต่กลางคืน
ใช่ ไม่รู้เปิดทั้งวันนะช่วงนี้นะ
<chuckles> เปิดทั้งวันทั้งคืน
อ๋อถึง9 โมงถึง24ถึงเที่ยงคืนไม่ได้ทั้งคืนนะ
อ๋อ 9 โมงถึงเที่ยงคืนอือหือ
จะบอกว่าย่านที่มีหลังคาแบบเนี้ย
อืม
เขาจะเรียกว่าอะไรนะ
อิจิบังไกเหรอ
ไม่ใช่หมายว่าที่มีหลังคาเดินอย่างเงี้ยทุกเมืองอาจจะเกือบจะมีหมด
โยโกโชหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีแบบฝนตกเงี้ยเขาก็จะโอ้นี่สวยมากเลยเนาะ
อืม อันนี้นะคะก็เป็นโมเสกที่เขาประดับเอาไว้ ก็ดึงเอาเสน่ห์ของ จังหวัด Mie ของเมือง Yokkaichi นะคะ มาไว้ที่พื้นเนาะก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถ เดินมาดู แล้วก็เหมือนเป็นแลนด์มาร์กนะคะ ซึ่งเชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดศูนย์รวมจุดศูนย์กลางนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เห็นไหมมันก็จะมีแบบหลากหลายลวดลายนะ ที่เป็นแลนด์มาร์คของเขานะคะ ก็ สวยดีค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้อันหนึ่งก็คือเป็นฝาท่อนะคะของ Yokkaichi นะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรไม่แน่ใจ ดูไม่ออกใครทราบบอกสาวแซ่บทีน่าจะเป็นรูปของทะเลนะคะ นี่ก็จะวิวประมาณนี้นะคะ มีอยู่ศูนย์กลางเลย นี่เราเดินกันจะสุดถนนแล้วนะ อันนี้ก็อะไร อันนี้ก็เป็นฝาท่อชนิดหนึ่ง
อืม
Yokkaichi เป็นดับเพลิงไหม
อืมใช่น้ำดับเพลิง
ทำลวดลายได้อย่างน่ารัก โอ้โห อันนี้ <laughs> ร้านนี้เขาเจ๊งหรือว่าเขาอะไรสักอย่าง แต่มันดูแบบขยะมันล้น
เหมือนเอาไว้เก็บขยะมากกว่าเนอะ
ขยะมันล้นแบบปิ้นออกมาเลยอ่ะ ดูน่ากลัวจัง ไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้นะ
อืม
อันนี้ตอนเช้าคนก็ออกมากวาดทำความสะอาดร้านนะคะ อันนี้คือซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนท้องถิ่นนะคะ โอ้
นี่คืออะไร
ซูเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่น อันนี้คือปฏิทินนะคะ เป็นปฏิทินที่บอกรายการโปรโมชั่นเนาะ เหมือนอย่างที่เมืองไทยอ่ะ เขาก็จะบอกว่าแต่ละวันอ่ะ มีอะไรลดราคาอะไรยังไงเท่าไหร่ เนี่ย เขาก็จะบอกวันเนื้อ วันไข่อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเป็นโปรโมชั่นสำหรับ ในแต่ละวัน นี่นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะมีตะกร้าเนาะ ไว้สำหรับใส่บาสเกตช้อปปิ้งแล้วก็มีรถสำหรับ ให้เด็กนั่งนะคะ
เนี่ยนะครับหน้าซูเปอร์ยังมีที่จอดรถสำหรับคนพิการโดยเฉพาะนะ นี่นะ สุดยอดเลย
อันนี้ก็เป็นร้านขายพวกของดองต่างๆนะ คนญี่ปุ่นชอบกินของดอง จะเอามาประกอบในเมนูอาหาร ว้าว อันนี้เห็น เป็นเมืองเล็กๆแบบนี้เขาก็มี illumination เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นงานไฟประดับเนาะ ส่วนใหญ่ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ในแต่ละเมืองเนี่ยเขาก็จะประดับตกแต่งไฟนะ ในช่วง Festive Festival ก็คือเป็นช่วงตั้งแต่หลังวันฮาโลวีนนะ ส่วนใหญ่ก็เดือน 11 12 ไปจนถึงวาเลนไทน์ อย่างที่เมือง Yokkaichi เนี่ยเขาก็เริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันวาเลนไทน์เลยนะคะ 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน ก็สร้างสีสันให้กับคนในชุมชนนะคะ แล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทำให้คนเนี่ย ครึกครื้นแล้วก็อยากมานะคะ อันนี้คืออะไร
อาณาคิวปิดเป็นเหมือนตารางแต่ละเดือน ได้ของแต่ละวันในแต่ละเดือนว่าดอกไม้
อ๋อ มีดอกไม้อะไรบ้าง เก๋ๆ
นำโชคหรือเปล่าคิวปิด
ไม่แน่ใจ ฮานาคิวปิดน่าจะเป็นชื่อร้านเขาว่า อันนี้เป็นร้านขายดอกไม้นะคะ นี่ก็เป็นดอกไม้สดเนาะ
อ๋อใช่ ก็เรื่องดอกไม้
อบลุงเจอเซเว่นละ
เออ
จะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยตอนกลางคืนเราสองคนมาเดินหาเซเว่นนะคะ ถนนเส้นเนี้ยไม่มีเซเว่นเลย แต่เซเว่นนู่นสุดทางนะคะ เดินมาเจอ Family Mart 3 สาขา อุ๊ย อบลุงมาดูตรงนี้กัน นี่สาวแซบเห็น ตัวตุ๊กตุนตัวตุ๊กตูนอะไรสักอย่างน่าสนใจมาก เดี๋ยวจะพยายามรีบเดินไปให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเดินกลับไปขึ้นรถไฟไม่ทัน เขาเป็นตัวที่ยืดคอได้อะค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวเข้าไปใกล้อีกนิดก่อนดีกว่า ในระหว่างที่เดินนะคะ เราก็เจอร้านขายผักแบกับพื้น ไม่ค่อยเจอแบบนี้ที่ญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นะ เคยเห็น ที่ในซีรีส์อะนานแล้ว เอ้ยถูกมากเลยอะเป็นผักแบบ เป็นร้านขายผักโบราณนะคะ โอ้ ตื่นตาตื่นใจ อยู่ข้างๆกับคาเฟ่เก๋ๆ นี่ อันนี้ค่ะที่สาวอยากจะให้เพื่อนๆดู เป็นตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตูนนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นมาสคอตของที่นี่แหละ แต่สาวแซ่บไม่รู้ว่าชื่ออะไร เดี๋ยวจะไปลองถามเจ้าหน้าที่ดูนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เขาจะยืดคอได้ ยืดคอแล้วก็หุบคอลงมา ก็แปลกดีค่ะ เดี๋ยวต้องไปถาม เหมือนอันนี้เขาก็แบบนำมาเป็นตัวมาสคอตของเมืองนี้ด้วยนะ มาเดินกลางคืนนี้อาจจะมีหลอนได้ โอเค ให้ดูคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านแว่นตานาฬิกาแบบสไตล์โบราณนะคะ
ตามเสานะครับเขาจะบอกว่าตรงนี้เป็นที่ไหนอยู่ตรงไหนนะครับ เมืองอะไรเบอร์15นะ บอกละเอียดเลย นี่มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะ นี่ครับเมื่อกี้ที่บอกไปนะ เหมือนเขาเอาขยะมาเก็บไว้ที่นี่เต็มไปหมดเลย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ